สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ Facebook นะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ในส่วนของ Facebook เนี่ยนะครับ เราก็จะมีกันอยู่ 2 หน้าหลักๆนะครับ ที่เราใช้กันบ่อยมากๆเลยนะครับ หน้าแรกคือหน้าฟีดข่าวนั่นเองนะครับ หน้าฟีดข่าวนะครับ เราจะเห็นได้จากมุมซ้ายนะครับ เห็นไหมฟีดข่าว พอเรากดฟีดข่าวเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะเห็นข้อความของเพื่อนเรานะครับ ว่ามีการโพสต์รูปภาพอะไรบ้าง หรือมีการแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า มันมีแต่เพื่อนเรานะครับ เพราะฉะนั้นตัวหน้าฟีดข่าวเนี่ยมันก็จะแสดงหน้าที่มันก็คือว่าโชว์ข้อความของเพื่อนเราที่โพสต์เอาไว้นะครับ ตั้งแต่ล่าสุดเรียงถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปภาพ โพสต์ข้อความ หรือว่ารูปภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนอีกหน้าหนึ่งนะครับที่เป็นหน้าหลักที่เราใช้กันบ่อยเลยนะครับ เราจะเรียกมันว่าหน้าไทม์ไลน์นะครับ วิธีการเข้าหน้าไทม์ไลน์เนี่ยก็ให้ไปกดที่ชื่อตัวเองนะครับ กดได้2ที่ครับ ชื่อแรกที่แรกก็คือมุมซ้ายนะครับ หรืออันที่2คือแถบสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ แล้วกดตรงชื่อตัวเองนะครับ เราจะเห็นว่าหน้าไทม์ไลน์เนี่ย มันจะโชว์คำว่าไทม์ไลน์ใต้คำว่าชื่อของเรานะครับ อันนี้นะฮะ อันที่2ก็คือว่ามันจะระบุเวลาล่าสุดนะครับ จนถึงตัวตั้งแต่เราที่วันที่เราเปิดใช้ Facebook เลยนะครับ ว่า ปีที่แล้วมีทำอะไรไปบ้าง ปีก่อนหน้านั้นทำอะไรไปบ้างนะครับ คราวนี้ผมจะขอแนะนำตัวหน้าไทม์ไลน์ของตัวเองก่อนนะครับ คราวนี้หน้าไทม์ไลน์ของตัวเองนะครับ มันจะมีกล่องข้อความอันนึงนะครับ ที่เราสามารถ เขียนข้อความได้นะครับ คราวนี้กล่องนี้นะครับ เราสามารถเขียนข้อความอะไรก็ได้นะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ผมจะเขียนข้อความแล้วกันนะครับ อย่างนี้แล้วกันนะฮะ ผมเขียนข้อความเสร็จแล้วเนี่ย ในนี้เนี่ยเราสามารถ ใส่รูปภาพได้ด้วยนะครับ คราวนี้รูปภาพโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็เวลากดเข้ามารูปภาพใช่ไหมครับ มันก็จะมี2แบบ อัปโหลดรูปภาพหรือวิดีโอกับ สร้างอัลบั้มรูปภาพนะครับ คราวนี้ผมจะเลือกอัปโหลดนะฮะ ผมมีไฟล์ภาพอยู่แล้ว อันนี้คือคุณต้องรู้ก่อนว่าไฟล์ของคุณเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ของผมเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปใช่ไหมครับ ผมก็ไปเลือก คราวนี้มันก็จะทำการโหลดภาพขึ้นมานะครับ ถ้าคุณต้องการเพิ่มภาพอีกก็กดเครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นผมขอเพิ่มสถานที่ด้วยนะครับ สมมุติว่าผมขอเพิ่มที่ อยู่แล้วกันนะครับ เพิ่มที่ไหนดี ผมสมมติว่าผมเพิ่มที่นี่แล้วกัน คิดว่าตัวคอมเมนต์นี้เขียนที่นี่นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ เหตุการณ์ในชีวิตประจำวันอาจจะระบุอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ พบกันเป็นครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะครับ ผมขอข้ามไปละกันนะครับ คราวนี้หลังจากนั้นนะครับ สถานะเนี่ยก็คือการเขียนข้อความ รูปภาพก็คือสามารถใส่รูปภาพได้ สถานที่ก็คือสถานที่ที่เราโพสต์ข้อความนี้นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาจะเห็นเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็รูปผมที่เขียนว่าแท็กบุคคลในโพสต์ของคุณนะครับ อันนี้หมายความว่าไงครับ ข้อความนี้เนี่ยคุณอยากจะให้ใครเห็นบ้างนะครับ อย่างเช่น อยากจะให้เพื่อนเราเห็นบ้างนะครับ เราก็สมมติว่าผมอยากให้เพื่อนผมเห็น ผมก็ กด ปุ่มเครื่องหมายนะครับ แล้วก็เพิ่มพิมพ์เข้าไปเลยเพื่อนเราชื่ออะไรนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนเราเนี่ยมักจะชื่อเป็นภาษาอังกฤษถูกไหมครับ ก็จะเป็นชื่อต้นแล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลถูกไหมครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บมันจะเห็นว่ามีชื่อเพื่อนเราโผล่ขึ้นมานะครับ แบบนี้ ถัดมาครับเป็นเครื่องหมายเวลานะครับ อันนี้เราสามารถใส่ได้ว่าเราจะเพิ่มว่าวันที่โพสต์วันที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อันแรกผ่านไปแล้วครับ บุคคลที่เราต้องการโพสต์ใส่เวลานะครับ แล้วก็ใส่สถานที่แล้วก็ใส่รูปภาพนะครับ คราวนี้สุดท้ายเป็นเครื่องหมายหน้ายิ้มนะครับ ก็คือบ่งบอกถึงว่าตอนนี้เหมือนกับเรากำลังทำอะไรอยู่ครับ อย่างเช่น กำลังดูช่อง 7 อยู่อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถัดมา ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการอนุญาตให้คนที่เห็น ใครเห็นได้บ้างนะครับ อย่างเช่น สาธารณะคือทุกคนเห็นได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเราก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเฉพาะเพื่อนเรานะครับ หรือจะเป็นเฉพาะ คนในครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะครับ ในที่นี้ผมก็จะบอกว่าให้เพื่อนเห็นละกันนะครับ ผมก็กดโพสต์ คราวนี้พอกดโพสต์เสร็จแล้วนะครับ ข้อความนี้นะครับ มันก็จะไปอยู่ในหน้าฟีดข่าวนะครับ วิธีกลับไปหน้าฟีดข่าวให้กดมากดที่ Facebook ทางมุมซ้ายบนนะครับ แล้วดูฟีดข่าวนะครับ เพื่อนเรานะครับ ถ้าเป็นเพื่อนเรานะครับ ก็จะเห็นฟีดข่าวที่เราโพสต์ไปเมื่อกี้ที่เราโพสต์ไปนะครับ ว่ามีฟีดข่าวที่เราโพสต์อะไรไปบ้าง แบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะบอกเลยว่ามีฟีดข่าวโผล่ขึ้นมา แบบนี้นะครับ คราวนี้ผมจบ2ส่วนไปแล้วนะครับ คือส่วนหน้าฟีดข่าวกับตัวหน้าไทม์ไลน์ของตัวเองนะครับ คราวนี้ถัดมาครับเป็นข้อความเราสามารถส่งข้อความหาเพื่อนได้นะครับ วิธีการส่งก็เข้าไปที่ข้อความนะครับ แล้วก็เขียนข้อความใหม่เหมือนเดิมครับ เหมือนกับที่เราพิมพ์ชื่อเพื่อนเมื่อกี้เลย ก็ต้องพิมพ์ชื่อเพื่อนตัวแรกก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปครับ อันนี้ก็สามารถแนบไฟล์ได้ เพิ่มรูปภาพได้ แล้วก็สามารถกดส่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้ผมจะขอไม่ส่งนะครับ วิธีกลับไปหน้าเดิมนะครับ ก็ไปกดที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับ พอกด Facebook ปุ๊บเสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมในที่นี้ก็หมายความว่า ส่วนใหญ่มักจะเป็นวันเกิดของเพื่อนเรานั่นเอง มีใครเกิดวันไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ถัดมารูปภาพนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะอัปโหลดรูปภาพของเรานะครับ วิธีการก็คือว่าให้เรามาที่รูปภาพแล้วกดที่อัลบั้ม1ครั้งครับ เสร็จแล้วคุณจะเห็นว่าคุณเคยอัปโหลดภาพอะไรไปบ้างนะครับ มันก็จะมีอัลบั้มขึ้นมาเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับ คราวนี้ผมต้องการที่จะอัปโหลดรูปภาพนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็แนะนำให้สร้างอัลบั้ม เพราะว่าถ้าไม่สร้างอัลบั้มแล้วเนี่ย ภาพของเราจะกระจัดกระจายมากจนไม่รู้ว่าภาพไหนเป็นอัลบั้มไหนนะครับ ก็แนะนำให้กดที่สร้างอัลบั้มนะครับ คราวนี้ผมก็เลือกภาพที่ผมต้องการที่จะอัปโหลดนะครับ ผมก็เลือกภาพแล้ว นะครับ ผมก็จะขอตั้งชื่อก่อนนะครับ ภาพนี้ตั้งภาพอัลบั้มนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อาจจะเขียนคำอธิบายใต้ภาพนะครับ ว่าอัลบั้มนี้ถ่ายที่ไหนเป็นยังไงอธิบายไปนะครับ อันนี้ก็สามารถระบุพื้นที่ในการถ่ายได้นะครับ เรียงตามวันเวลาที่ถ่ายมานะครับ อันไหนถ่ายก่อนก็จะอยู่บนสุดอยู่หน้าสุดนะครับ เพิ่มวันที่นะครับเพิ่มวันที่ก็ได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ มองด้านล่างนะครับ แนะนำให้ติ๊กเครื่องหมายถูก ตรงคุณภาพสูงนะครับ เพราะว่าภาพที่ได้มาเนี่ยเวลาเปิดดูแล้วมันจะขยายใหญ่แล้วก็ชัดเจนมากกว่าไม่ได้ติ๊กนะครับ คราวนี้พอติ๊กเสร็จแล้วเนี่ยครับ เรามาดูหลอดนี้นะครับ หลอดนี้ถ้าหากว่าเขียนว่าการอัปโหลดสมบูรณ์แล้วเนี่ย ก็แปลว่าคุณสามารถกดโพสต์รูปภาพได้เลย ก่อนที่จะโพสต์รูปนะครับ ให้พึงระวังไว้เสมอว่าทางด้านขวาเนี่ยเป็นการอนุญาต ให้ใครเห็นได้บ้างนะครับ ในที่นี้ผมจะขอเปลี่ยนบ้างนะครับ ขอเป็น ครอบครัวแทนนะครับ ผมก็จะกดโพสต์รูปภาพเข้าไป นะครับ พอโพสต์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะกลับมาอยู่หน้าอัลบั้มใช่ไหมครับ พอโพสต์แล้วเนี่ยเพื่อนเราก็จะสามารถเห็นอัลบั้มนี้ได้จากหน้าฟีดข่าวนั่นเองนะครับ คราวนี้ผมขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ เมื่อกี้เราโพสต์รูปภาพไปแล้วถูกไหมครับ ในโพสต์รูปภาพเมื่อกี้นะครับ เราสามารถนะครับ เข้าไปโพสต์รูปภาพเพิ่มได้ด้วยนะครับ ก็โดยวิธีการที่เข้าไปอัลบั้มเดิมใช่ไหมครับ ผมต้องการโพสต์ภาพเพิ่มก็คือกดเพิ่มรูปภาพเข้าไปนะครับสมมติผมต้องการเพิ่มภาพนี้ นะฮะ คราวนี้ตอนเพิ่มภาพเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ตัว option โผล่ขึ้นมานะครับ ว่าเราสามารถแท็กเพื่อนได้จำวิธีการแท็กเพื่อนได้ไหมครับ เหมือนกันเลยครับ ก็คือเครื่องหมายรูปบวกนะครับ เราก็สามารถ คลิกที่ภาพ สมมติว่ามันเป็นหน้าคนใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกที่หน้า เราก็สามารถเพิ่มเพื่อนลงไปได้นะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มตัววันเวลาเข้าไปได้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับสถานที่นี้นะครับ ก็กดโพสต์รูปภาพนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่โพสต์นะครับ ผมจะยกเลิกนะครับ วิธีการยกเลิกก็คือกดที่ เครื่องหมายยกเลิกตรงนี้นะครับ ผมก็บอกว่าใช่ ผมต้องการลบรูปภาพ ผมขอกลับไปที่เดิมนะครับ เมื่อกี้พูดถึงภาพไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเรื่องของการค้นหาเพื่อน นะครับ ค้นหาเพื่อนอาจจะมีเพื่อนแอดมานะครับ ถ้าเรากดยืนยันก็หมายความว่าเพื่อนของเรานะครับ ก็ยืนยันว่าเป็นเพื่อนของเราจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเลื่อนลงมาอีกมันจะมีคนที่คุณอาจจะรู้จักนะครับ มีใครบ้างนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถ้าใช่ก็กดเพิ่มเป็นเพื่อน ถ้าไม่ใช่ก็ข้ามไปนะครับ คราวนี้ผมจะขอกลับไปที่ตัว Facebook เหมือนเดิมนะครับ ส่วนแรกที่ผมพูดถึงไปเนี่ยคือส่วนของรายการโปรดก็คือส่วนของเหมือน shortcut ที่เราใช้บ่อยๆครับ ส่วนถัดมาคือส่วนของเพื่อนนะครับ เพื่อนก็คือเราสามารถตั้งกลุ่มได้ เช่นในที่นี้ผมก็มีการตั้งกลุ่มไว้ มีกลุ่มเพื่อนสนิท กลุ่มครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้ใน 2 กลุ่มนี้เนี่ย เรายังไม่มีการเพิ่มเพื่อนเข้าไปเลย วิธีการนะครับว่ามีใครอยู่ในรายชื่ออันนี้ไปบ้าง ลองมาดูมุมขวานะครับ จะมีการเขียนคำว่ารายการนี้ยังคงว่างเปล่าอยู่แสดงว่าไม่ได้มีการเพิ่มชื่อเพื่อนเข้าไปเลยนะครับ คุณสามารถเพิ่มเพื่อนได้โดยการกดปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ดูว่าใครบ้างครับ เอา ลูกศรนะครับ เข้าไปติ๊กเครื่องหมายถูกครับ แล้วกดเพิ่มลงในรายการ ถ้าหากว่าเป็นเพื่อนนะครับ ในที่นี้ก็ ลองดูครับ ใครเป็นครอบครัวก็เลือกเฉพาะครอบครัว ใครเป็นเพื่อนสนิทก็เพื่อนสนิทนะครับ นี่คือส่วนที่2นะครับ ส่วนของการจัดกลุ่มเป็นเพื่อนนะครับ ส่วนถัดมาส่วนที่ 3 คือเพจนะครับ หน้าเพจก็คือเรามีการตั้งหน้าเพจอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ มีการเพิ่มหน้าเพจเอาไว้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนกลุ่ม ถ้าหากว่าใครมีกลุ่มอยู่แล้ว อย่างเช่น กลุ่มที่บ้าน กลุ่มที่ทำงาน กลุ่มหมู่บ้าน กลุ่มชุมชน กลุ่มอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเข้ามาดูกลุ่มได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของ Facebook นะครับ ก็ ลองใช้งานดูครับ วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ